การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครพนม นำโดยนางสาวกนกวรรณ ดุงศรีแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานนครพนม นำคณะสื่อมวลชนและคณะททท.ชมงานวิจิตรห้าภาค แอท นครพนม วิจิตรนครพนม นครแห่งความสุขริมฝั่งโขง โดยเริ่มต้นที่บริเวณลานพนมนาคา จังหวัดนครพนม และจากนั้นนั่งรถรางเยี่ยมชมจุดแสดง วิจิตรนครพนม นครแห่งความสุขริมฝั่งโขง สำหรับงานวิจิตรนครพนม มีการจัดกิจกรรมจำนวน สิบห้า จุดประกอบไปด้วยพื้นที่ ลาน แปด ลาน และอาคาร เจ็ด อาคาร แต่ละแห่งจะมีความสวยงามที่แปลกตาแตกต่างกันออกไป ตื่นตากับไฮไลท์ของงานคือ สาม ดี Projection Mapping ที่จะทำให้นักท่องเที่ยวและผู้เข้าชมงาน ดื่มด่ำไปกับความสวยงามของบรรยากาศริมฝั่งแม่น้ำโขง ของจังหวัดนครพนม ได้แก่จุดที่หนึ่ง ลานแสงสิงแก้ว จุดที่สอง ลานพนมนาคา จุดที่สาม ลานจันทร์สองล่า จุดที่สี่ สะพานสวรรค์ชายโขง จุดที่ห้า หอนาฬิกาเวียดนามอนุสรณ์รุ่งเรืองเมืองนครพนม จุดที่หก โรงแรมราชาโขง จุดที่เจ็ด ลานกินลมชมวิว จุดที่แปด ลานตะวันเบิกฟ้า จุดที่เก้า ศาลจังหวัดนครพนม จุดที่สิบ ลานตรงข้ามโรงเรียนสุนทรวิจิตรชื่นชมอนาคต จุดที่สิบเอ็ด สำนักงานททท.นครพนม จุดที่สิบสอง พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม จุดที่สิบสาม รองอาสนวิหารนักบุญอันนาหนองแสง จุดที่สิบสี่ ลานตรงข้ามรองอาสนวิหารนักบุญอันนา และจุดที่สิบห้า หอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยทางสำนักงานททท.สำนักงานนครพนม และจังหวัดนครพนม ได้เปิดตัวโครงการส่งเสริมกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ภายใต้ชื่อวิจิตรนครพนม นครแห่งความสุขริมฝั่งโขง กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือเป็นไฮไลท์สำคัญหนึ่งเดียวของอีสานโดยจังหวัดนครพนม ได้รับเป็นตัวแทนของภาคอีสาน จากทั้งหมด ห้า ภาค ในการจัดประดับตกแต่งแสงสี ในสถานที่สำคัญต่างๆ รวมถึงแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดนครพนม รวมถึงสถานที่สำคัญที่เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ บอกเล่าเรื่องราวจากอดีตถึงปัจจุบัน เป็นการกระตุ้นส่งเสริมการท่องเที่ยว นอกจากประชาชนนักท่องเที่ยวจะได้ชื่นชมความสวยงาม ของการใช้เทคโนโลยีแสงสีประดับสถานที่สำคัญ ให้เกิดความสวยงาม ได้เซลฟี่เป็นที่ระลึก อย่างได้มีโอกาสศึกษาความเป็นมาของสถานที่สำคัญ เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครพนม
ข้ามกับอำเภอพระธาตุพนมในปัจจุบัน พระธรรมราชานุวัตร อดีตเจ้า